สวัสดีครับวันนี้มาดูรถยนต์รถแท็กซี่รถเมล์ในกรุงเทพเมื่อ ห้าสิบห้า ปีที่แล้วนะครับจากหนังเรื่องมรกตแดงที่ออกฉายในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเปิดฉากมาด้วยรถยนต์แท็กซี่นะครับ สองสี่แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับขับโดยคุณเพชรราชวราชนะครับแล้วก็ภาพนี้มีรถยนต์อยู่สองคันนะครับวิ่งมานะครับ นี่ตัวละครก็คือคุณถวัลย์คีรีวัฒน์นะครับคุณเมตตารุ่งรัตน์คุณสรินทิพย์สิริวัลคุณชุมพรเทพิทักษ์ ยืนคุยกันอยู่ริมถนนนะครับมีรถจอดอยู่ด้านหลังแล้วก็มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาด้วยนะครับก็ให้ดูบรรยากาศนะครับนี่เป็น แล้วก็อีกมุมหนึ่งนะครับอยู่หน้ารถเก๋งคันนี้แหละครับ เอาไม่ใช่หน้าท้ายรถเก๋งนะครับแล้วก็ทั้งหมดก็ขึ้นรถเก๋งคันใหญ่คันนี้แหละครับ และภาพนี้เป็นภาพคุณเพชรรา ซึ่งในเรื่องหนังนี้ต้องปลอมตัวเป็นผู้ชายนะครับขับรถแท็กซี่นะครับ ขับรถแท็กซี่มาจอดนะครับแล้วก็จะเดินเข้าบ้านนะครับ อ๋อไม่ได้เดินเข้าบ้านนะครับอันนี้มาจอดในบ้านที่พระเอกวิชัยบัญชามาอยู่นะครับคุยกันสักพัก คุณเพชรราก็ขับรถออกไปนะครับ ก็ดูกันสั้นๆนะครับเพื่อให้เห็นรถยนต์ในอดีตเป็นหลักนะครับนี่ขับรถแท็กซี่นะครับออกไปนะครับ นี่เป็นรถเก๋งอีกคันหนึ่งนะครับคุณแคลอนะครับเปิดขับเพื่อที่จะ อันนี้ให้ดูด้านหลังนะครับรถเมล์วิ่งเข้านะครับเมื่อสักครู่นะครับ คุณแคลอก็จะมาตามรถแท็กซี่ที่คุณเพชรราขับอยู่คันนี้ผู้โดยสารสองคนก็คือคุณก๊กเฮงนะครับกับคุณทองฮะวงรักไทยนะครับเป็นผู้โดยสารที่ อยู่ในรถแท็กซี่ของคุณเพชรรานะครับนี่รถคุณแคหลอมานะครับรถเมล์อยู่ด้านหลังเห็นไหมครับ วิ่งมาคันใหญ่ๆนะครับอยู่ด้านหลัง คุณเพชรราเห็นรถคุณแคหลอมาก็จำได้นะครับ ครับพาผู้โดยสารไปคนละทางกันแล้วครับคุณแคหลอก็ขับตามไปนะครับนี่เป็นท้องที่ในกรุงเทพมหานครเมื่อ ห้าสิบห้าปีที่แล้วนะครับสันนิษฐานว่าน่าจะอยู่แถวๆหมู่บ้านเศรษฐกิจที่หนองแขมนะครับสมัยก่อน นิยมไปถ่ายหนังนะครับในคุณทองห้าวงศ์ไทยนะครับเสื้อดำนะครับคุณโก๊กเฮงนั้นปลอมอาจแต่งเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็แย่งพวงมาลัยทำให้รถจอดนะครับรถคุณแคหลอก็ วิ่งมาทันนะครับ ที่จอดอยู่ด้านหลังนะครับคุณแคหลอเปิดประตูแล้วก็วิ่งไล่ตามคุณเพชรรานะครับข้าม ดาวตลกสองคนนี้ไปก่อนนะครับ ครับ และนี่เป็นให้ดูรถเมล์ที่อยู่ด้านหลังนะครับมีเลขที่ตัวรถนะครับหนึ่งสองหกนะครับไม่ใช่สายนะครับเป็นเลขเบอร์รถนะครับเป็นรถเมล์ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ต้องทำภาพช้านะครับไม่งั้นดูไม่ทัน เช่นเดียวกันกับภาพนี้นะครับรถแท็กซี่ที่คุณเพชรราขับ ด้านหลังจะมีรถเมล์นะครับเห็นนิดๆนะครับที่มุมซ้ายบนนะครับค่อยๆวิ่งออกมานั่นคือรถเมล์นะครับที่วิ่งในกรุงเทพมหานครเมื่อ ห้าสิบห้าปีที่แล้วนะครับผมทำภาพช้านะครับเพื่อให้เห็น รถทันนะครับ รถยนต์เก่าๆรถแท็กซี่รถเมล์นะครับในอดีตนะครับเมื่อ ห้าสิบห้าปีมีรถคันหนึ่งครับรถเก๋งนะครับตอนนี้คุณเพชรราก็เดินเข้าบ้านนะครับ แล้วก็จะผ่านรถนี่ครับอีกคันหนึ่งนะครับเก่านะครับจอดอยู่นะครับ อันนี้คุณเพชรราเดินผ่านรถเก๋งนะครับคุณถวัลย์คุณ เชาคุณ ชุมพรเทพิทักษ์ก็เดินตามไปนะครับ จะไปพูดคุยนะครับท่านที่จะดูหนังเรื่องมรกตแดงนั้นพิมพ์หาชื่อมรกตแดงได้เลยนะครับผมลงไว้แล้วนะครับแต่ว่าเฉพาะคลิปนี้ตัดมาเฉพาะที่เป็นรถยนต์นะครับสำหรับผู้ที่ สนใจจะดูรถยนต์ในอดีตนะครับนี่คุณทักษิณกับคุณแคลอนะครับ เดินผ่านแล้วก็มาที่หน้ารถแท็กซี่ของคุณเพชรราชวราชนะครับที่จอดอยู่นะครับ สองสี่แปดหนึ่งหนึ่งนะครับคุยกันสักพักนะครับคนล้างรถก็ไปนะครับตรงนี้มีรถโกดังจอดอยู่อยู่คันหนึ่งนะครับ และฉากนี้ให้ดูเป็นภาพช้านะครับรถเก๋งคันนี้แหละครับวิ่งมานะครับ เฒ่าแก่ก็วิ่งไปจะทวงเงินนะครับเฒ่าแก่คนนี้หน้าตาคล้ายๆคุณเหมเวชยันต์นะครับเห็นไหมครับคุณถวันนะครับคุณยุมพร คุณเมตตาคุณสิรินทิพย์อยู่ในรถนะครับผมทำภาพช้าเพื่อให้ดูภาพทันนะครับ แล้วก็ผ่านหน้าร้านเสริมสวยอรวรรณนะครับ นะครับ ก็เห็นวิถีชีวิตเห็นผู้คนเช่นเดียวกันกับภาพนี้นะครับ รถยนต์ แล้วก็รถตำรวจนะครับด้านหลังผู้คนมุงดูเขาถ่ายหนังนะครับมีรถจอดไว้ริมถนนอยู่ สองสามคันนะครับสำล้อตุ๊กๆก็มีนะครับนี่ดูภาพช้านะครับเดี๋ยวพอเลี้ยวเข้าบ้านแล้วก็จะเป็นภาพปกตินะครับไม่งั้นจะดูรถกันไม่ทันนะครับ แล้วก็จะเป็นฉากสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดินเข้ามาในบริเวณบ้านก่อนนะครับมีรถจอดอยู่คันหนึ่งนะครับรถคันใหญ่รถเบนซ์นะครับ แล้วก็มาดูฉากสุดท้ายนะครับที่รถวิ่งชนด่านตรวจนะครับเขาให้หยุดตรวจไม่ตรวจนะครับรถคนร้ายชนครับ แล้วรถเบนซ์กับรถตำรวจนั้นก็ขับไล่ตามรถคนร้ายนะครับมีการยิงกันในระหว่างที่ ขับรถด้วยนะครับ ด้านข้างเป็นทุ่งนานะครับ เห็นไหมครับฉากนี้ครับ ขับรถมานะครับรถที่วิ่งด้านหน้านั้น รถคันที่สองรถเบนซ์คันนี้นะครับพระเอกวิชัยบัญชาจะอยู่ในรถนะครับมีการถ่ายจ่อไปที่พระเอกวิชัยบัญชาใช้ปืนยิงรถคนร้ายด้วยนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ ถ่ายจ่อไปที่รถเบนซ์คันนี้นะครับยิงจน รถคนร้ายนั้นยางแตกนะครับเสียหลักจอดข้างทางนะครับแล้วก็วิ่งหลบหนีไปนะครับนี่ครับรถคนร้ายครับ อึ๊บ ยางแตกครับจอดแล้วครับ บรรดาผู้ร้ายแล้วก็ตัวประกันทั้งหลายที่ถูกจับออกมาก็พากัน ฉุดกระชากลากดื่นนะครับนี่รถยนต์รถเบนซ์รถตำรวจนะครับสองคันนะครับรถจิ๊บนะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับนี่แหละครับรถยนต์เก่าๆเมื่อห้าสิบห้าปีที่แล้วจากหนังเรื่องมรกตแดง ที่ออกฉายในปีสองพันสิบเอ็ดนะครับเป็นผลงานของคุณเรียมวัฒนเวคินนะครับผู้กำกับการแสดงก็คือคุณอนุมาตบุญนาคนะครับ